แม่ค้าขอเปลี่ยนลิปได้ไหมคะ
มันเป็นอะไรคะ
ซื้อไปแล้วแต่ว่าสีมันไม่สวยอะค่ะ ก็เลยจะมาเปลี่ยน
อันนี้ใช้ไปแล้วนี่คะ ถ้าใช้แล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ลูกค้า
ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ มันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรมากมายนี่
ใช้ไปแล้วใครจะอยากซื้อต่อคะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องคิดมาก
งั้นถ้าลูกค้าไม่คิดมากพี่ให้เปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นตัวที่เป็นสินค้าทดลองนะคะ
ทำไม
ก็น้องบอกไม่คิดมากนี่คะ อันนี้ใช้แล้วก็เปลี่ยนกับตัวทดลองที่ลูกค้าคนอื่นลองแล้ว แฟร์ๆกันค่ะ
แต่อันนี้ใช้แค่ครั้งเดียวเองนะ
ไม่พอใจก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็ใช้สีเดิมไป
เฮ้ยไม่เปลี่ยนก็ได้ ตัวทดลองโดนใช้ไปกี่ครั้งแล้วเขาจะอยากใช้ต่อ
เธอเราปวดท้องเราขอไปนอนพักได้ไหม
เธอไปนอนพักเลย
แต่ว่าเรายังไม่ได้เช็ดกระจกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็ดกระจกก่อน
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ไปเซ็ตกระจกให้
โอเค
เอ้า แม่มาคือบ่บอก
คันบอกสิได้มาเห็นบ่ว่าลูกชายถือเมียใส่คักป่านนี้
นิ้วบ่สบายปวดท้อง
ปวดท้องก็คือบ่มาเฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันแล้วสิมาใส่ลูกชายฉันจังซี่บ่อันนี้มันหน้าที่แม่ยิ่ง
บ่เป็นหยังดอกแม่
บ่ได้ใส่มันอยู่ไส
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นหยังคือบ่ฮู้จักไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าของ
วันนี้หนูปวดท้องค่ะแม่ก็เลยให้มิทีนช่วย
งานบ้านมันบ่แม่นหน้าที่ของผู้ชายมันเป็นหน้าที่ของผู้หญิงปวดท้องสิตายก็ต้องไปเฮ็ด
ทุกมื้อเขาก็เฮ็ดอยู่หั่นละน้องเขาบ่สบาย
กะสร้างลูกไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้ แล้วลูกกินข้าวหรือยังนี่
เฮ็ดเวียกแล้วนี่ละเดี๋ยวลูกสิไปหากินเองดอก
ลูกไปเฮ็ดเวียกให้มันแล้ว แล้วก็ไปหาข้าวมาให้ลูกฉันกิน
ค่ะ
นี่เธอไปกินเหล้ากับเพื่อนอีกแล้วเหรอ ผ้าฉันยังไม่ได้ซักเลยนะ ลูกก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อไหร่เธอจะกลับมาสักที นางชมพู่ นั่นแกจะไปไหน ไปล้างจานเลยนะ จานกองเต็มหลังบ้านเลย แล้วก็ไปเอาไม้กวาดมาทำความสะอาดร้านให้ฉันด้วย แกจะไปไหนนางชมพู่
หนูจะไปจากที่นี่
อย่างแกจะมีปัญญาไปที่ไหน นางเด็กไม่มีแม่
เขาก็จะไปอยู่กับแม่เขาไง
เธอเป็นใคร
ฉันเป็นแม่ของชมพู่ แล้วก็เป็นเมียเก่าของมิทีนไงคะ
ฮะ เมียมีทีน
วันนี้ฉันจะมารับลูกฉันให้หลุดพ้นจากคนใจร้ายอย่างพวกคุณ คุณเองก็มีลูกเหมือนกัน น่าจะนึกถึงจิตใจของเด็กคนนึงบ้าง และถ้าลูกคุณโดนกระทำแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไง ไปลูกอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คุณจะเอาผู้ชายที่กินแต่เหล้าไม่สนใจลูกเมียแบบนี้มาเป็นพ่อของลูกอยู่เหรอคะ เออชมพู่แล้วยายอยู่ที่ไหนอะลูก
ยายไปบวชชีอยู่วัด แล้วตอนนี้เราจะไปอยู่กันที่ไหนล่ะคะแม่
แม่ขายของออนไลน์เก็บเงินซื้อบ้านใหม่ แล้วแม่ก็มีรายได้พอที่จะรับหนูกับยายไปอยู่ด้วยแล้ว
จริงเหรอแม่
ไปะเราไปหายายกันนะ
กลับมาแล้วระดาลูกพ่อ อะไรวะ
จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ฉันไม่อยากให้ลูกฉันมีพ่อขี้เหล้าแบบแก
เอาลูกมา
ลูกฉัน ฉันเลี้ยงเองได้
เฮ้ย แล้วฉันจะไปอยู่ไหนวะ เอ้ยบ้านก็ไม่มีจะไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ลูกค้าค่ะรบกวนถอดรองเท้าหน่อยนะคะ
รองเท้าแพงค่ะ
เอ้า
โอ๊ย พนักงานเรียงของยังไง จับแค่นี้ก็หล่น
ทำไมฝุ่นเยอะจังเลยเนี่ย โอ๊ย ทำไมไม่ขอทางดีๆเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
เอามาวางเคาน์เตอร์ ฉันก็ต้องมาคิดตังค์สิ
179ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อ๋อ ลืมตังทอนค่ะ อ๋อ ใจดีให้ติปซะด้วย
เธอจะเข้าไปซื้อของร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันแนะนำให้เธอไปซื้อร้านอื่นเถอะนะ เพราะว่าร้านเนี้ยแม่ค้านิสัยเสีย
โอ๊ยร้านก็ไม่ใช่ร้านฉัน
คุณแม่นั่งรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเขากินข้าวเสร็จก็คงจะกลับมาค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพากันกลับมาเนี่ย เสียเวลาจริงๆเลย แล้วฉันต้องมานั่งอุ้มลูกให้เนี่ย มองหน้าทำไมเนี่ย
หนูถามหน่อยได้ไหมคะ ทำไมถึงไม่ชอบชมพู่ล่ะคะ
ก็มันมีลูกติด และแม่มันเองก็ชอบเล่นไพ่
แต่ชมพู่เขาเป็นคนดีนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ มิทีนออกจากทั้งหล่อทั้งรวย มีแต่ผู้หญิงจ้องจะมาจับ แต่ชมพู่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ก็จริงแหละ มีแต่คนจ้องจะมาจับลูกชายฉัน ไปลูกไป เดี๋ยวพาไปดูนกเนาะลูกเนาะ มันพากันไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย
น้องชมพู่กินข้าวอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
กลับมากันแล้วเหรอ
แม่มาทำไมครับ
นั่งรอเพราะแกนี่แหละ มาเอาไปลูกแกฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ย แม่จะกลับแล้ว แกก็ตามกลับไปเซ็นเอกสารด้วยแล้วกัน
ครับแม่
ลูกเธอก็น่ารักดีนะ ดูแลให้ดีด้วยล่ะ กลับก่อนนะลูกนะ
ฟ้าวกับฟ้าวคักหลาย จนว่ากูได้เอาโทรศัพท์นำมาให้ใส่ล่ะมันอยู่ใส่ล่ะ
อีหยังแม่
เอานี่มึงลืมโทรศัพท์
เอานั่นไงนาดา
คุณนายสวัสดีค่ะ
ฉันเห็นตุ๊กตามันน่ารักดี ฉันก็เลยซื้อมาฝากนาดา อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮียพร แล้วนี่เธอจะพาหลานไปไหนเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ชมพู่มันลืมโทรศัพท์
แล้ววันนี้ขาเธอไม่ขาดเหรอเฮียพร
ขาดกระเสียจังไดค่าเลี้ยงหลานอยู่นี่
งั้นก็เอาหลานมาเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง จะไปไหนก็ไป มา
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณนายชมพู่ชมพู่เอาเงินมาให้แม่เร็วๆแม่สิฟ้าไปเล่นไพ่เขาขาดขานี่เร็ว
แม่ครับ เจ็บตังไม้ซ้ายนะ
ๆโอ้ยลูกเคยแม่แค่ใจดีเถอะลูกระดาย้ายไปกันเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
ไปมิทีนไปส่งแม่กับนาดาที่บ้าน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะให้มิทีนมารับไปกินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะคุณนาย
โมชิโมชิพร้อมให้ช็อปที่อันนาแล้วค่ะ สินค้าโมชิมากมายหลายแบบราคาไม่แพงแถมตัวสินค้าก็น่ารักมากๆด้วย และยังคงคอนเซปต์ร้านขายปลีกและขายส่งเหมือนเดิม มีราคาส่งโมชิให้และราคาก็ไม่แพงหลักสิบและหลักร้อยต้นๆเอง บอกเลยว่ามีติดร้านไว้มันดีมากไม่ว่าลูกค้าคนไหนจะเข้ามาก็สนใจสินค้าโมชิเป็นอันดับแรกและซื้อติดไม้ติดมือไปคนละชิ้น 2 ชิ้นน่ารักขนาดนี้จะห้ามใจไม่ซื้อได้ยังไงโมชิโมชิราคาปลีกและราคาส่งอย่าลืมมาช็อปกันที่อันนานะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ยที่รักเมื่อไหร่จะจ้างพนักงาน
ทำไม
ทำสองคนมันเหนื่อยนะที่รักจ้างพนักงานเถอะ
ก็เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ย เห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้ ใครจะไปกล้าจ้างพนักงาน
น้องชาย ลูกสาวฝากซื้อแผ่นแปะสิวน่ะ แบบไหนที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กัน
ผมไม่รู้ครับ ลองเดินไปดูทางนู้นนะ
น้องชายสองซองนี้มันใช้ยังไงน่ะ
นี่ครับผมไม่รู้ครับผมไม่เคยใช้เลยครับ
อะไร ให้ผู้ชายมาเฝ้าร้านเครื่องสำอางนี่เหรอ ถามอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ร้านอื่นเขามีพนักงานผู้หญิงสาวๆสวยๆมาคอยต้อนรับ นี่อะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นคะ มีอะไรคะลูกค้า
ป้าคนนี้อยู่ดีๆก็โวยวายเป็นไรไหม
ก็ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง มาขายเครื่องสำอางได้ยังไง
ผมมีหน้าที่คิดเงินครับ
มิทีน ลูกขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนถามหนูได้ค่ะ
ก็สองตัวเนี้ยมันใช้ยังไง มันช่วยเรื่องอะไร ลูกสาวบอกให้มาซื้อ
อันนี้ครีมซองของ BK ค่ะ ตัวนี้เป็นมาร์คสิว ตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวค่ะ
และแผ่นแปะสิวมีไหม ลูกสาวเป็นสิวเต็มหน้าเลย
ตัวนี้เลยค่ะ แผ่นแปะสิวรูปดาวของ BK ค่ะ
แผ่นแปะสิวทำไมมีรูปดาวได้ไง
ก็มันจะได้สวยๆไง แปะแล้วก็จะได้แบบเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ย
โอเค เอา3อันนี้แหละ แล้วก็หัดจ้างพนักงานด้วยนะ ไม่ใช่ให้แฟนเฝ้าร้านแบบนี้ ถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวลูกค้าก็หายหมดหรอก
โอ้ยปวดท้อง
มะเหมี่ยว ถุงไซส์เล็กหมดไปเอามาให้พี่หน่อย
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยนี่ค่ะถุง
Thank you จ้า
โอ้ย
มะเหมี่ยว เอารองพื้นมาเติมหน่อยนะ หมดแล้วเนี่ย
โอ้ยค่ะค่ะ โอ้ย โอ้ย
พี่คะครีมตัวนี้มีอีกไหมคะ
อ๋อ มะเหมี่ยว ไปดูของให้ลูกค้าหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว
อ้าวมะเหมี่ยว ไปนั่งอะไรอยู่นั่นเป็นอะไรน่ะ
หนูปวดท้องค่ะ
ปวดท้อง ปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
ปวดตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่บอก ไหวไหม กลับบ้านไหม ไปหาหมอไหม
หนูไม่กล้าบอกไม่อยากกลับบ้านกลัวโดนหักเงิน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ไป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 หาหมอ หน้าซีดหมดแล้วนั่น
แต่ว่าหนูจะโดนหักเงินไหมคะ
ไม่หักหรอก ไปหาหมอแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มานะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดเงินค่ะ
390ค่ะ ลูกค้าซื้อครบ300สนใจสะสมแต้มด้วยไหมคะ
สะสมแต้มอะไร
ซื้อครบ300ได้1แต้ม ถ้าลูกค้าสะสมครบ10แต้มจะได้ส่วนลด129บาทค่ะ
โอ๊ย ไม่เอาหรอกรีบ
อ๋อ ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ โอ้โห เจ๊ วันนี้มาเฝ้าร้านเองเหรอคะ
ค่ะ 390 ค่ะ
นี่ค่ะเจ๊ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
สนใจสะสมแต้มไหมคะ
เอ้า มีสะสมแต้มด้วยเหรอ มารอบที่แล้วไม่เห็นมีให้สะสมแต้มเลย
รอบที่แล้วลูกค้าไม่ได้ซื้อถึง 300 หรือเปล่าคะ
ซื้อตั้ง600กว่าบาทลูกน้องเจ๊นั่นแหละไม่เห็นจะบอกให้สะสมเลย
อ๋อ น้องน่าจะลืมอะค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แล้วจะทำยังไงฉันเสียสิทธิ์ไปตั้ง2แต้มเลยนะ จะรับผิดชอบยังไง
เดี๋ยวหนูตักเตือนน้องให้นะคะคุณพี่
ตักเตือนแล้วได้อะไร ฉันเป็นลูกค้าประจำมาทำกับฉันแบบนี้เหรอ
งั้นเอาอย่างนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวหนูให้สแกนเพิ่มนะคะ รอบนี้1แต้ม รอบที่แล้ว600ได้2แต้ม แล้วหนูจะชดเชยให้อีก1แต้ม เป็น4แต้ม โอเคไหมคะ
เออ อย่างนี้ก็น่าฟังหน่อย 4 แต้มนะ
แม่ค้าอันนี้เหลือซองเดียวลดได้ไหม
อันนี้ลดไม่ได้ค่ะ
แต่มันเหลือซองเดียวเองนะ
เหลือซองเดียวแล้วมันเป็นอะไรอะคะวันหมดอายุก็ยังไม่หมดซะหน่อย
เหลือซองเดียวก็แสดงว่ามันขายไม่ออกเป็นของเหลือ
ฮะของเหลือเหรอคะ
ใช่ต่อให้วางบนชั้นก็ไม่มีใครกล้าหยิบหรอก
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าเหลือซองเดียวจะไม่มีใครกล้าหยิบเหรอคะ
ใช่มันเป็นของเหลือเลือกไม่มีใครอยากได้หรอกลดให้ฉันเดี๋ยวฉันจะซื้อเองเนี่ยของในร้านอันไหนที่มันเหลือชิ้นเดียวสองชิ้นเนี่ยก็ลดลดแถมๆไปซะอย่าให้มันเป็นของเหลือเลือก
เหรอคะ งั้นอันนี้ลูกค้าเอาไปเลยค่ะพี่ให้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องแบบนี้สิรีบจัดการเลยนะของในร้านน่ะ
สวัสดีจ้าชื่อเอจ้า
ดูท่าทางไม่ใช่คนในเมียงนะ
หนูเป็นคนอีสานจ้า
เรียกฉันคุณนายนะ ส่วนนั่นคุณผู้ชายและเนี่ยคุณหนูมิก้าลูกชายฉัน
ค่ะ
แม่บ้านที่เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยและสะอาดทุกตารางนิ้ว
ค่ะคุณนาย เป็นอย่างคุณหนูมีกาคือมากินขนมเลยถิ่มไปทั่วทีบนี่ ทั้งขยะก็อยู่ใกล้ๆนี่ นี่ละเนาะลูกคนรวย เอ้าอีหยังหาเก็บไปเมื่อกี้นี่คุณนายก็เลยสิให้
คุณพ่อคุณแม่
ลูกชายแม่เป็นอะไรจ๊ะ
ลูกพ่อลูกพ่อ
นี่ทำไมถึงปล่อยให้ขนมไม้ดีหมด
ตายแล้ว
ถ้าจะกินขนมไม้ดีจะกินตอนนี้จะกินตอนนี้
ใจเย็นๆครับลูกใจเย็น
เอ๊ะ
ค่ะคุณผู้ชาย
ไปซื้อขนมไม้นี่ไม้ลูกสันเดี๋ยวนี้
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขนมไม่ดีมาแล้วค่ะคุณหนู
เย้
คุณลูกทำไมชอบกินขนมนี้จัง พ่อขอลองชิมหน่อยดินุ่มเหมือนแก้มแม่ตอนเป็นสาวๆเลย
คุณพ่อ แล้วตอนนี้ไม่นุ่มเหรอ
นุ่มครับ
เอ๋เดี๋ยวไปทำความสะอาดโต๊ะเครื่องแป้งให้ฉันด้วยนะ
ค่ะคุณนาย
อ่ะ นี่พับแต่งหน้าของคุณแม่
พับแต่งหนาอีหยังคือหนุ่มแท้กินก็หอมหอม
เออน่ะอย่าลืมเอาไปไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งคุณแม่นะ
ทำไมวันนี้พับนุ่มแปลกๆ นุ่มกลิ่นก็หอมหอม น่ากิน น่ากินฉันเผลอกินพับเข้าไปเหรอเนี่ย พับอะไรจะทั้งนุ่มทั้งหอมขนาดนี้ยายเอ๋
อีหยังอีกเนาะค่ะคุณนาย
เธอไม่มีตาดูหรือไง นี่มันขนมใหม่ดิ เอามาวางไว้ตรงนี้ทำไม
เออคือว่า เออขอโทษค่ะ เห็นมันหนุ่มๆนึกว่าพับแต่งหน้า
ซื่อบื้อจริง ๆ เอาไปกินเลย
ขนมไม่หยังคือแสบแท้วะทั้งนุ่มทั้งแสบสมพ่อคุณหนูมีกล้ามากิน
เร็วๆหน่อยคุณแม่สายแล้ว คุณพ่อไปรอที่รถนะ
พับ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 ฉันอยู่ไหนเฮ้ยขนมไม้นี่อีกแล้วเหรอยายเอ๋
ค่ะคุณนาย
เธอจงใจแกล้งฉันเหรอถึงได้เอาขนมไม้นี่มาวางไว้ที่โต๊ะเครื่องแป้งของฉัน
เออเอบ่ได้เฮ็ดได้ค่ะคุณนาย
นี่เธอหาว่าสามีกับลูกชายฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
โมเมนค่ะโมเมนค่ะ
ฉันไล่เธอออก
บ่แปลกใจเลยที่บ่มีไผอยู่ได้ กลับบ้านนอกดีกว่าเฮาบ่เหมาะกันในเมืองดอก